ผมเคยไปสัมผัสกับพวกเซียนน่ะ เอ๊ะมันมองพระยังไงนะมันมองไม่จับพระเลยผมคิดว่ามันเป็นผู้วิเศษขนาดไหนเชียว แต่ทีนี้วันเวลามันมาถึงเราเข้าใจเหมือนเขาเนี่ยเรามองแป๊บเดียว ใช่ มันต้องสะสม เริ่มแรกผมอคติกับเขานะ พอคุณหยิบมาส่องปั๊บ ใช่ ใช่แล้วแสดงว่านั่นแหละพื้นฐานแล้ว ไอ้เรื่องพิมพ์อะไรอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาใช่ไว้ก่อน เฮ้ยพอส่องไปส่องมาพิมพ์ก็ใช่เฮ้ยเนื้อก็ใช่ เอาเลยได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วจะไอ้เรื่องจะสวยมากสวยน้อยไม่เป็นไร เอาใช่ไว้ก่อนผมมีสร้อยหลายพวงเนี่ยนะ ผมจะใส่วันละหนึ่งพวง วันนี้ผมก็ใส่พวงนี้วันพรุ่งนี้ก็ใส่พวงนี้วันนี้ก็ใส่พวงนี้ แล้วผมบางทีผมก็เอามาใส่เยอะๆใครจะว่าผมบ้าก็ช่างเขาแต่ว่าผมชอบของผมถ้าเราเป็นคิดว่าเราเป็นพุทธบูชาแล้วนะ องค์ไหนก็ได้ นี่ที่วางเงินหยิบขึ้นมาเลยหนึ่งองค์อยู่ที่จิตใจพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณพระ ดีขนาดไหนราคาแพงขนาดไหนถ้าคุณจิตใจมันไม่สะอาดอ่ะ พระก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกครับมันคือมันอยู่ที่จิตใจ เพราะว่า เราไม่มีพระห้อยคอเลยก็ได้ แต่ว่าขอให้ใจเรามี ขอให้ใจเรามั่นถ้ามาพูดเรื่องพระปลอมพระแท้เนี่ยนะ พระทุกอย่างที่มีอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ของแท้หรอกครับ ของแท้มีอยู่องค์เดียว พระพุทธเจ้า ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นนั่นแหละ พอสมัยนี้ก็เป็นเด็กบ้านนอกเนาะเข้ามาอยู่ในตัวเมืองก็มาเห็นวงการพระเขาสมัยนี้เขาเรียกว่าตลาดนัดใช่ไหม พอเสร็จแล้วเราก็เป็นเด็กร้านขายอาหารก็เอาอาหารไปส่งเขาผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็คุยกันดูกันส่องกันแล้วก็ไปเป็นเด็กแล้วก็จะเง้อมองเขาอะทุกวันทุกวันเรียกว่าเดือนนึงก็หลายครั้งอะเรียกว่าจนกระทั่งเกิดมีความใจรักขึ้นมาอะไรเงี้ย ค่อยๆเกิดขึ้นมาในใจแล้วอะเนาะใจรักอะ ก็เลยค่อยๆสะสมมาอะไรมาตอนนั้นก็ยังไม่ได้สะสมเป็นองค์พระหรอกเพียงแต่ว่ารู้จักก่อน อย่างนี้เขาเรียกว่าสมเด็จนะอย่างนี้เขาเรียกว่าหลวงปู่ทวดนะอย่างนี้เขาเรียกว่าพระหูยานนะอะไรเงี้ยเพราะว่าพระที่มาในวาตลาดนัดคนสมัยเก่าพระเก่าๆเยอะ อย่างนี้เรียกว่าพระร่วงอะไรเราก็รู้แล้วก็มอง แล้วก็ค่อยๆสะสมความสนใจไปทีละนิดทีละหน่อย แล้วคนโตเขาพูดกันคุยกันเราก็ฟังเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลานานนะเพราะว่า เราเป็นเด็กร้านอาหารน่ะ ตอนนั้นก็อยู่กับครอบครัวพ่อแม่อยู่บ้านนอกมันก็ บ้านนอกมันก็ไม่มีอะไรแล้วก็ทำนาเป็นเด็กเลี้ยงควายธรรมดาทีนี้พอชีวิตเราผ่าน จบจากป.4 มาสมัยนั้นมันมีแค่ป.4 โรงเรียนบ้านนอกเนาะแล้วก็มาเป็นลูกจ้างคนจีนอยู่ในเมืองถึงได้มาเห็นก็ของพวกนี้เข้าเพราะมันดูบ่อยๆไงมันก็เลยทำให้เราสนใจ ฟังคนโตก็พูดกันมั่งอะไรก็บ้างและอย่างนิสัยเราก็เป็นคนที่ว่าพื้นฐานเราไม่ชอบกินเหล้าไม่ชอบสูบบุหรี่มาแต่เล็ก มันก็เลยทำให้เราสนใจเรื่องพวกนี้
ครับ
แล้วทีนี้ก็สมัยก่อนนี้พระร่วงลางปืนนะผมจำได้นะ คนเลี่ยมพระพลาสติกอ่ะ เขาเลี่ยมพระเอาไอ้หนูหนูเองเอาองค์นี้ ไปสิงั้นงี้ องค์ละ5 บาท
อืม
2,105องค์ละ5 บาท ผมก็เอามา องค์นู้นมั่งองค์นี้มั่งพระร่วงมั่งอะไรมั่งองค์นึงก็ไม่ถึง10 บาทมั่ง ก็สมัยก่อนเงินเดือนผมเท่าไหร่เริ่มแรก20 บาท แล้วก็มา60 บาท สมัยก่อนผมจำได้นะคนโตเขาพูดกันนะสมเด็จวัดระฆังนะครับ องค์หนึ่ง 1,500 บาท ผมเนี่ยโอ้โหเศร้าเลย เราเมื่อไหร่จะมีเงิน 1,500 เนี่ยเงินเดือนเราแค่ไม่เกิน100 บาทเนี่ย โอ้โหแล้วนาฬิกามีโดคอนมาเดอร์นะเรือนทองนะเท่าแก่ก็ใช้นะ 1,500 บาทเรือนหนึ่งเท่ากับพระสมเด็จองค์หนึ่งเพราะว่าร้านที่ผมอยู่อ่ะเฮียเขาเป็นเจ้าของร้านนะใส่นาฬิกาแล้วสมเด็จวัดระฆังน่ะ กุดจีนเขาถึงจะเอามาใส่ครั้งหนึ่ง น้องแล้วเขาจะเก็บ แต่สมัยนี้มันไม่ใช่ 1,500 บาทแล้วมันเปลี่ยนไปหมดแล้วโลกเราสมัยนั้นเงินข้าวสารถังละ20 บาท ดูที่เดี๋ยวนี้มันกี่ร้อยแล้วข้าวสารถังหนึ่งอ่ะ พอสนใจมากขึ้นใช่ไหมเราก็ต้องหาหนังสือพระมาอ่านแล้วก็ฟังคนพูดบ้าง แล้วก็ แล้วอยู่ๆมาหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเขาก็มีการคอลัมน์พระเครื่องเราก็เพราะเราก็ซื้ออยู่แล้วเนี่ยเราก็ได้มาบางทีก็เดลินิวส์บ้างแล้วแต่ พระเครื่องเนี่ยเขาจะมีไม่ได้มีทุกวันนะ มี7 วันครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยยกตัวอย่างเช่นสีกระอ่างอะไรอย่างเงี้ย เราก็สะสมมาอะไรมา นี่ก็ทั้งทุกวันเนี่ยอยู่ทุกวันนี้ก็ยังอ่านของเขาอยู่ องค์นี้คือพระหูยานลพบุรีกู่แตกเมื่อสมัย 2508 พระองค์นี้เรียกว่าอกกากบาท อกกากบาทนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ นี่อกกากบาทแล้วใบหน้าพระเนี่ยจะง้ำๆหน่อย อันนี้พระเบอร์หนึ่งของลพบุรีเลยนะหูยานนะ แต่หูยานเนี่ยมันมีหลายองค์มีหลายพิมพ์นี่อย่างอันนี้ก็ใช่หูยานแต่ว่าไม่ใช่อกกากบาท
ครับ
แต่ก็พระแท้เหมือนกันองค์นี้ก็ได้มาจากว่า เพื่อนฝูงกัน แล้วก็มีการว่าแบ่งปันกันแลกเปลี่ยนกันอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยครับ สมัยก่อนนู้นก็คงว่ากันเป็นแสนนะครับ
อืมเหรอครับ
ครับครับสมัยก่อนนู้นนะ
อ๋อ
ครับแต่ปัจจุบันนี้ไม่ได้แล้วนะ ตอนที่สมัย508นะ ที่เปิดกุมารน่ะยุคนั้นมันไม่ใช่หลักแสนหรอกครับ ยังไม่ถึง
อืม
หลักแสนอาจจะเป็นหลักพัน
เออ
อาจจะเป็น 2-3 พันหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
นะแต่ว่าสมัยที่ผมเป็นเด็กอะนะที่ผมฟังเขาพูดอะนะแต่อยู่ๆมามันก็ราคามันก็ขึ้นเพราะมันเป็นเบอร์หนึ่งของลพบุรีอะ
อืม
เป็นอกกากบาทเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวนี้ต้องพูดกันเป็น7
ถูกต้องแล้วโอ้
หลักไปแล้ว
โอ้เหรอครับมันตกใจเลย
ครับ เป็น 7 หลักไปแล้ว
อ่ะ
แล้วก็จะไม่หยุดแค่นั้นด้วย
อืม
ยิ่งโลกเราหมุนเวียนเร็วขึ้นโอ้โหราคาก็จะเปลี่ยนไปเลย ไม่ต้องใช้เงินเยอะ ยกตัวอย่างอย่างผมเนี่ย
อ่า
ไม่ต้องใช้เงินเยอะ
อืม
แต่มีความพยายามสูง
อืม
หาข้อมูล หลายๆอย่างหาข้อมูลทางหนังสือพิมพ์ก็ดีทางหนังสือเป็นเล่มๆก็ดีนะแล้วก็ ตัวมีความตั้งใจอ่ะก็เรียนรู้จากธรรมชาตินี่แหละครับ สิ่งแวดล้อมรอบตัวเราเนี่ยอะไรเนี่ยเพราะว่าคือถ้าเรามีเงิน100 ล้านแล้วเราก็ อยากจะได้องค์นี้ เอา50 ล้านเอาเงินไปเลยเอาพระมา
อืม
เราทำเงินไม่ได้เพราะเราไม่ใช่เป็นคนแบบนั้น เราเป็นคนแบบพูดง่ายๆว่าชาวบ้านธรรมดา อยากให้เขาสนใจ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนใกล้ตัวผมอย่างเช่นลูกชายผมอย่างเงี้ยผมก็อยากให้เขาสนใจแต่เขาก็ไม่ค่อยนั่นเราเด็กรุ่นใหม่เราเข้าใจเขาอยู่แต่ว่า วันข้างหน้าเขามีอายุเขาอาจจะสนใจก็ได้แต่ว่าเราก็มีไว้อย่างนี้
อืม
พอเขาสนใจปุ๊บโอ้โหพ่อฉันสะสมไว้บานเลย นี่ไง มันได้เปรียบ
อืม อืม
แต่พอสนใจปุ๊บโอ้แล้วฉันจะไปหาที่ไหนวะถ้าหากว่าลูกผมรุ่นหลังไปเขา มีฐานะหรือมีอะไรที่พอที่จะสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์หรือจะเป็นอะไรได้ ก็ไม่เป็นไรเนี่ย หรือเขาอาจจะมีเปิดร้านอาหาร เขาจะมีตู้โชว์ไว้สำหรับแขกมาทานอาหารอาจจะมาเดินมาชมพระเครื่อง
อืม
ก็ได้ก็แล้วแต่เขาอ่ะ
อืม
ตอนที่ผมตายไปแล้วอ่ะ มันก็เป็นความสุขที่เราสามารถรวบรวมมาได้นี่ไง
<chuckles>
แต่ว่าถามจริงมันก็เป็นความทุกข์อีกแบบหนึ่งนะ ความทุกข์เพราะว่า จะทำยังไงเนาะอายุมากแล้วแล้วก็ลูกเราก็ไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นความทุกข์อีกส่วนหนึ่ง
อืม
แต่ว่าในความทุกข์จริงๆแล้วความสุขมันก็มีอีกส่วนหนึ่งเพราะว่าเราภูมิใจว่าเราสะสม
อืม
แต่ถ้าลูกหลานเราคนไหนเขามีความ แหมลูกหลานเรา ทั้งหมดมันจะไม่มีคนคิดอย่างเดียวกันหรอกมันต้องมีคนคิดแบบอีกแบบหนึ่งอีกอยู่คนหนึ่งละ แต่ว่าโอ้ พวกแกไม่เอาใช่ไหมงั้นฉันเอานะ สมบัติพ่อฉันจะเอามาดูแลเองอันนี้ก็เรื่องของเขาอีก